อภิสิทธิ์ชวนคนไทยเลิกทนล้างบางปัญหาสีเทาชี้รากเหง้ามาจากคอร์รัปชันระบบอุปถัมภ์ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกแปด นายอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นประชาชนกว่า สามหมื่น คนภายใต้คำถามว่าประเทศไทยจะไม่ทนกับอะไร สะท้อนเสียงจริงจากชีวิตประชาชนที่กำลังเผชิญปัญหาเชิงโครงสร้างในหลายมิติ ผลสำรวจพบว่าประชาชนไม่เพียงตั้งคำถามต่อความล้มเหลวของระบบแต่ยังสะท้อนความเจ็บปวดจากความไม่เป็นธรรมตั้งแต่ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเรียนจบแต่ขาดโอกาสทำงานเพราะระบบเส้นสายผู้ประกอบการที่ต้องแบกรับต้นทุนจากการทุจริตเชิงนโยบายไปจนถึงกลุ่มเปราะบางอย่างผู้สูงอายุที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ นายอภิสิทธิ์ระบุว่าปัญหาเหล่านี้มีรากเหง้าจากคอร์รัปชันและระบบอุปถัมภ์ซึ่งบั่นทอนศักยภาพประเทศทั้งด้านเศรษฐกิจการศึกษาและคุณภาพชีวิตพร้อมชี้ว่าการแก้ปัญหาจำเป็นต้องเริ่มจากการฟื้นฟูจริยธรรมทางการเมือง ช่วงท้ายนายอภิสิทธิ์เรียกร้องให้นักการเมืองและประชาชนร่วมมือกันใช้การเลือกตั้งเป็นจุดเปลี่ยนเพื่อปฏิเสธระบบเดิมและร่วมกันสร้างอนาคตที่มีศักดิ์ศรีความเท่าเทียมและไม่ต้องทนอยู่กับปัญหาอีกต่อไป